ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะเล่นเกมอะไรดี อันนี้ทงทงกูไม่เล่น อันนี้กูก็ไม่เล่น อันนี้กูก็ไม่เล่น อีห่า โอ้โห เอาบ้านลาวาดีกว่า นี่ไง ว้าว กูจะเอาตัวรอดยังไงดี ว้าว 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 ลาซิตี ลากูลีกา ลาลากู ลากูลีโล ลาลีกู ลากูลีกา ฮะ โอ้ ลากง ลากูไลกู ลากงหลงแล ลากูหลย ลากงเลย อีดอก ไปเลย ไปดูสตาร์เลย ดูเลย ดูเลย กูจะตายแล้ว จะตายแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้ดอกนี่มาแล้ว ไปดีกว่าเว้ย ไปดีกว่า อุ้ย มึงมาอยู่ในนี้มึงดีจังวะ มึงจะมาตอนไหนวะอีลาวา กูเริ่มกลัวแล้วนะ เริ่มกลัวแล้วนะ โห แดงจึ่งขึ่งเลยเพื่อนๆ โอ้ย แดงจึ่งขึ่งพะนะเพื่อน ว้าย ไปแล้ว ไปแล้ว กูจะไปเบิ่งหมู่กูก่อนเด้อ หมู่กูเป็นจั่งใดแด่น้อ ได้ หมู่กูอยู่ใด หั้นเด้นั่น นั่นเด้ นั่นเด้ กูถอยดีกว่าเว้ย No no อีห่านี่แหม เอ้า เอ้า เข้าไปทำไม เข้าไป เข้าไปเร็วๆ ไป ไป เข้าไปเร็ว เข้าไป ได้ ได้ เข้าไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว ไปเร็ว ไป ขึ้นไป อุ๊ย มึงเข้าไปที มึงขึ้นไป โอ๊ย ขึ้นไป เดี๋ยวมึงติดบั๊ก มาแล้วอีดอก มาแล้ว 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 มาแล้วอีดอก มาแล้ว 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 กูต้องมารีสตาร์ทใหม่คนเดียว อีดอก กูไม่สน กูจะเก็บเหรียญ กูไม่เอาอะ อุ๊ย มึงมาทำไม อุ๊ย เข้าไปเร็วๆ ไปตามเพื่อน เร็วๆ มึงได้สควอตจัมป์เลยนะ สควอตจัมป์ในนรกเลยนะมึง จบเร็วๆ ขึ้นไปตามเพื่อน ไอ้อี <laughs> ลงไปทำไมอะ เฮ้ย ใจเย็น ไม่เอา แพง ไปเก็บเหรียญต่อละกู ละกุงหลงลายกูลายกู ละกุงหลงลายกู ลายกูลายกู ว้าว ละกุงหลงลายกูลายกู ละกูแล้ว ละกูลายกู ละกูลายกู ละกูลี ละกุงหลิงลายกู ละกูหลู ละกูลายกู ละกูเลยลายกู ละกูเลย ไอ้เหี้ย มันมาจากไหน กูงงมาก กูงง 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 มันคืออะไร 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 ว้าย มาแล้ว เดี๋ยว เหมือนเดิม เอ้ย ใจเย็น มึงใจเย็นก่อนได้ไหมอะ มึง ว้าว เจ็ดแล้วนะคะ คนอื่นไปไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ กูมาวิ่งเก็บเหรียญค่ะ ว้าว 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 มีเหรียญบ่ เหรียญอยู่ไส เหรียญอยู่ไส เหรียญ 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 นั่นเด้ นั่นเด้ กูได้แปดเหรียญแล้วเด้อ กูได้แปดแล้วเด้อ ไผได้แปดคือกูบ่น้อ กูได้แปด โอ้ย เก้า แม่มึงนี่ ไปหาแม่มึง กูมาแต่ไหนนี่ กูมาแต่ไหนนี่ กูมาแต่ไหน กูมาแต่ไหน กูไปไหนกัน ไปนำแหน่ ไปนำแหน่ กูไปนำแหน่ กูไปนำแหน่ ไปนำแน่สู ซ่อยกูแน่ สูก็ได้ สูหนีกูเด้ เฮ้ หั้นเด้ กูไปนำแน่ กูเล่นนำแน่ ว้าย อีห่าหลากแม่มึง แม่งเอ้ย โอ้ย หาแม่มึงเอ้ย โอ้ย แม่มึง โอ้ย โอ้ย กูไปดีกว่าเว้ย ไปลงคลิปดีกว่า บ๊ายบาย กูเล่นบ่ทันแล้วซ้ำ